ได้ปะเนี่ย สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด ส่งกระใสกันเขินบ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่เจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดกระบุญใดๆ สวดทรง องค์เอวเบยอลังงานช้างคักอิลี สนองวาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญบนอสานีสิได้ใบสีสู่ควันลับนาง อ้าว
พี่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยาย
สุดยีอด เย้
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง จง พี่หน่อยน้องคิดว่าเอาบุญ
ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้นอกหน้าคนดี สโล สรุปแล้วเพลงนี้มึงได้มาท่อนเดียว
ขอบคุณครับ
ใครครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ไหมครับอโนจับไปโน
หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอ
สุดยอด
ง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดว่าเอาบุญ
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี
ขอบคุณครับ
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิด
สว่า
ว่าเเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม
เฮ้ย
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย
ถึงท่อนยัง
ให้เธอเป็นคนสุดท้ายบ่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี หยุดติการเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย นะแม่ยอดยาย จ้า
เจอเขาแล้ว ยอดยาย
สุดยอด
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ขอบคุณนะเวเดนเซอร์
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งเพราะพี่หน่อยน้องคือสว่าเอาบุญ
ขอบคุณครับ
Se menea, menea, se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  menea la cadera, la cadera, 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 se menea, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea. Ay, se menea, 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 se menea. Se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera. La cadera se menea, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera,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  se menea.
โอ๊ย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  ไผเปิดเลยเนี่ย
นี่ผมฟัง
เดี๋ยวพาทุกคนไป ว่ายข้ามคลองด้วยกันจ้ะ
หัวหน้าว่ายน้ำว่ายน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
สุดยอด
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
เพลงอะไร
ได้เนื้อยังเนี่ย เปิดไปให้ฮะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันแล้วให้ละกันทุกทีถึงมามาสิกะบอกรักกันรักกัน
ถึงน้องอยู่ฝั่งกระโดนไอ้โพนพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพัน
มาดูกันเลยดู
ใจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองได้ความปลอดภัยรักมันปากกุหลาบพี่ไว้ทำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีว่าน้องฝั่งโน้น
ไม่พ้นพี่ก็ไปฟัง
แม้แต่น้องเมตตาจะว่ายน้ำมาหาพี่สักที มามาสิข้ามคล รักกันรักไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ ช่วยหน่อย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ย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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไอ้เจ๊ก
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่ง
ทางนี้ หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันและแห้งกันทุกที หือมามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพพี่ก็ไปฟันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ เฮ้ย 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 ขอบคุณครับ พี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองด้วยความกว้างไกล รักมันปากว่าเลิฟพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคณี แม้ว่าน้องเมตตาจะว่ายน้ำมาหาพี่สักที
หือมามาสิ
ข้ามคลองรักกันรักกัน ขอบคุณครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสุดยอดมากเลย
โอ้โห
พอก่อนนะครับพอก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
พอก่อนนะครับถ้าพี่ๆเขา พอเต็มแล้วก็มาทางนี้หน่อยก็ดีนะครับ แต่ละคนน่าจะหนักกันมากแล้วครับอย่าทรมานพี่เขาเลยเอามาทางนี้หน่อย
เดี๋ยวก็ได้ใจเย็นๆไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันในการกลับบ้านซื้อโออิชิสักหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับ
เอ้ามาเหรอเว้ยเล่เข้ามาครับเล่เข้ามา
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
นี่จุดขายจุดขาย
หมอลำโบราณย่านขึ้นว่า จะมา ก็แล้วแต่ตามใจ จุดขายบอกของเจ้า ดอก วาสนาเก่าค่อยขีดค่อยคาดอายก็ได้บอกออก อายคนกระจอกบอกได้อาย รับพวงมาไล่ก่อนเดือ
หยุด
ผมก็มาด้วยกัน
พลังเงียบขอบคุณครับพลังเงียบขอบคุณครับเอาพอกันเด้อหยุดกันเด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
อย่าคุยกันก่อนห้อง
สุดยอดสุดยอด
มา เอาลูกไหวป่ะลูกไหวป่ะถอดมาให้ก็ได้เด้อ อ่ะ โอ้โหสุดยอดมาก ไม่ว่าจะเป็น FC ของพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับ FC ของศรรามน้ำเพชรแล้วก็
ครับผม
FC ของนุกกระปายนะครับผมทุกๆคนวันนี้คือน่ารักมากๆ
ครับ
support ดีมากๆ
ใช่ครับวันนี้ก็คือครั้งแรกของการร่วมงานนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความสุขมากๆความรู้สึกของศิลปินเรายังสนุกสนานกันเลยนะครับรวมไปถึงแฟนคลับนะครับจะไม่มีความสุขกันได้ยังไงนะครับก็เพราะ
ครับ โอ๊ย
อ้าวเบลกลับไปแล้วเหรอ
อยู่นี่ จ๊ะเอ๋
ดูนี่ตาดำกูยังอยู่ครับ
อยู่
ขอโทษขอโทษ
โอ้ย นู่น
เดี๋ยว มารวมกัน
มารวมกันก่อน
ครับ
อ่ะหยิบมาอีกก็ได้หยิบมา
มา
ครับครับครับ
แล้วเราจับมือกันไว้ให้คุณแบงค์พาเราบินขึ้นไปบนฟ้า
ใช่
น่าจะหนักสองพวงนี้อยู่นะครับบินไม่ขึ้นแน่
มา
โอ้บินขึ้นครับขอเกาะได้ไหม
ไม่ขึ้นแน่นอนครับไม่ขึ้นครับ
เอาทำไมครับ
คุณไม่เห็นเลยข้างหลังครับไม้ไผ่ล้วนๆครับหนักแน่นอนครับ
มันหนักไงต้องดามไว้
เอาต้องดามไว้
นะครับ
มันเป็นจังไดเดี๋ยวเนี่ย
มันเป็นยังไงเนี่ยทุกคน
มันนี่สุขุมสุคนขึ้นมาพบพออบ
โอ้ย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 
Oh my god
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้โนโน มันน่ารักขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ โอ้โห น่ารักเหลือเกิน ขอบคุณมากเลยครับ นี่คือมอนตี้ที่ผลิตเพียงแค่99ตัวทั่วโลกใครสนใจต้องไปขายตัวละ 55,000 ครับ ขอโทษครับ โอ้ยขอบคุณป้ามากๆนะครับขอบคุณกาแฟโฉมด้วยนะครับที่
ใช่ครับผม
เอา
มา
ที่เอามอนหลอกมาให้นะครับ
มอลลี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณป้าขอบคุณพี่จ๋านะครับผม ฟิตเนส คุณปึ๊บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอา ครับ